ก็สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการ Research เพื่อหาสินค้าบน Etsy แบบใช้เครื่องมือนะครับ ก็คือใช้พวกแอปพลิเคชันข้างนอกนะครับ มีทั้งแบบที่เสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินนะครับ ในการหาสินค้าที่มีความต้องการของตลาด แล้วก็กำลังทำเงินอยู่ณตอนนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เครื่องมือพวกนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมแบบปรับร้านของตัวเองเป็น Demographic Niche แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามเทรนด์ตามคู่แข่งเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็พอเรามีกลุ่มลูกค้าที่เขาเชื่อมั่นในแบรนด์เราแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้เครื่องมืออะไรมาก ใช้แค่ Manual Research นะก็เพียงพอนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมทำร้าน Etsy ต้องเป็นร้าน Niche นะครับ ก็ลองไปดูในคลิปOpen World EP 4 ของผมได้นะครับ ทีนี้สำหรับคนที่กำลังเปิดร้านกำลังเลือก Niche อยู่นะครับ ผมคิดว่าการใช้ tools เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นภาพรวมตลาดได้เร็วมาก แล้วเราก็จะรู้ว่าเออสินค้าเนี่ยเราควรเข้าไม่ควรเข้า มันกำลังทำเงินอยู่จริงไหมอะไรเงี้ยครับ ถึงแม้ว่า Data ที่มาจากพวก tools พวกนี้มันจะไม่ได้ตรงเป๊ะมากนะครับ เพราะว่า Etsy ไม่ปล่อย Data จริงๆออกมานะ เครื่องมือพวกนี้นะเขาเอาข้อมูลที่ Etsy แบ่งให้ส่วนหนึ่ง เอาไปคำนวณผ่านอัลกอริทึมของเขา แล้วก็ออกมาเป็น Data ให้เราอ่าน ซึ่งมันจะไม่ได้ตรงเป๊ะมาก แต่มันช่วยได้เยอะในการตัดสินใจนะครับอย่างช่วงนี้จะมีแอปพลิเคชัน 2 ตัวที่ค่อนข้างมาแรงแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือ everbee อีกตัวหนึ่งคือ insightfactory นะครับ อย่างตัวที่ผมเคยใช้เมื่อก่อนก็คือเป็น Sales Samurai นะไอตัวนั้นก็ดีคล้ายๆกับ everbee เหมือนกัน ราคาถูกกว่าด้วย everbee เนี่ยราคาจะแอบแรงนิดนึงนะครับ เช่นเดียวกับ insightfactory ครับ insightfactory นี่ก็ราคาก็แอบแรง แต่ถ้าซื้อแบบ 2 ปีซื้อ 3 เดือนอะไรเงี้ยก็จะถูกลงมานะครับ ทีนี้ไม่ว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันไหนในการ research หาสินค้านะครับ เราจะมีchecklist ให้จำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือ1 keyword ที่เราใช้ 2 listing age listing อันเนี้ยมันวางมานานแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็มันทำ revenue เท่าไหร่นะครับ มี search volume เท่าไหร่แน่สำหรับ keyword ที่เขาใช้ใน listing ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ร้านที่ขายอยู่เนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากแค่ไหน คือถ้าใหญ่มากเนี่ยเราก็สู้ไม่ได้ถูกไหมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มที่ตัว everbee ก่อนนะ อันนี้ครับอยู่ในหน้า everbee นะครับ ก็กด try for free ได้นะ คือเขาจะมีแปลนฟรีให้ใช้โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ซึ่งมันก็จะ search ต่อเดือนเนี่ยมันก็จะได้น้อยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราลงแล้วนะครับจะมีแถบข้างๆ เห็นไหมครับ เป็น product analysis keyword analysis หรือ keyword research อยู่อะไรประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมลอง search นี้ให้ดูแล้วกันนะ 3D Tumbler Wrap อ่ะ อันเนี้ยเห็นไหมครับ พอมี everbee อะครับ เราจะเห็นเลยว่าเนี่ยไอ้ keyword ที่เราใช้เนี่ยมันมี monthly search เท่าไหร่ ก็คือต่อเดือนเนี่ยมันมีคนพิมพ์คำเนี้ยเท่าไหร่ อย่างคำแรกเนี่ยก็คือประมาณ1,200คำต่อมาประมาณ1,600อะไรเงี้ยครับ ก็จะลดหลั่นกันลงมา แล้วแต่คำนะครับ ทีเนี้ยมันเป๊ะแค่ไหนเนี่ย อันเนี้ยตอบไม่ได้ เพราะแต่ละแอปพลิเคชันนะก็ให้ค่าตัวนี้ที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่เราพอจะรู้ได้ไงว่ามันมากมันน้อยประมาณไหนนะฮะ ทีนี้ผมเอางี้ได้กันนะ กดที่ Tumble 3D Tumble Wrap แล้วกัน เอาบนสุดเลยง่ายๆ ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำนะ ผมก็จะกดตรงนี้นะ ให้เป็น Most Recent ผมอยากดูว่าอะไรที่แบบมันเพิ่งขายออก อะไรที่เพิ่งขายได้ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่า best seller ก็คือตอนนี้มันขายดี ถูกไหมครับ ทีนี้มันขายดีแค่ไหนล่ะ เราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมเราก็ใช้ everbee นะครับ กดตรงนี้นะครับ product analysis ปึ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะไล่มาเลยครับว่าไอ้ของแต่ละชิ้นเนี่ยมันมี revenue ต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ แล้วมันขายไปเท่าไหร่แล้ว มีรีวิวอยู่เท่าไหร่ มี favorite เท่าไหร่ listing age เท่าไหร่นะครับ ก็ลองไล่ดูได้ครับ สิ่งที่ผมจะทำนะ ผมก็จะปรับ listing age ตรงเนี้ยให้เป็นแบบอันที่เพิ่งลงอ่ะ อันเนี้ย listing age ประมาณ 1 เดือนใช่ไหมครับ คือมันไม่เป๊ะมากไง มันอาจจะเดือนหนึ่งของเขาเนี่ยอาจจะหมายความว่า 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์ที่แล้วหรือ 1 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูนะ อย่างเช่นอันเนี้ยราคา 8 เหรียญเห็นไหมขายไปได้ 161 ก็ถือว่าต่อเดือน revenue ดีเลยนะ เพิ่งลงเอง แต่ผมคิดว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ใหญ่อยู่ เขาจะบอกตัวนี้ด้วยว่าเขาlisting ตัวนี้ใช้แท็กอะไร ซึ่งเราก็สามารถเอาไปใช้ได้เห็นไหมแท็กนี้มี search volume ประมาณเท่านี้ และมี competition เท่านี้เนี่ยเราก็ประเมินได้ครับว่าเราจะใช้แท็กนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราเลือกเอาเขามาใช้ได้ เลือกแท็กจากสินค้าที่ขายดีเองครับ เอามาผสมเป็นของตัวเองนะ ก็แต่ถ้าให้ผมเดาผมว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ใหญ่อยู่นะ เพราะว่าเขาลงมาไม่นานอะแต่ว่า revenue เขาดี ขอดูหน่อย ร้านไม่ใหญ่มาก ก็ตามได้ครับ แต่ว่าเหนื่อย <laughs> เพราะว่ามันเป็น bundle ไง มันเป็น bundle แล้วก็มีเป็นของคล้ายๆแบบแอบติด trademark นิดนึงด้วยอ่ะ ค่อนข้างเสี่ยงอยู่ก็อย่าไปตามดีกว่าครับ อ่ะ ลองดูกันต่อไปนะ total sale อันนี้คือผมเลือกเอา listing age ที่มันต่ำๆหน่อย เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันเป็นเทรนด์หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ 3D Christmas เห็นไหม Christmas ก็เริ่มขายดีแล้ว อันนี้มันเป็น bundle อ่ะ <laughs> ทำเหนื่อยนะ ก็ไม่หรอกผมข้ามดีกว่าครับ ตัวนี้น่าสนใจอยู่นะ เห็นไหม 3D Blue Christmas เนี่ยเป็น Snowman ใช่ไหมแล้วเขาก็มีkeyword ให้ ทีนี้เราก็เอาเลือกเอาไปใช้ได้ครับ พวกนี้นะ เดี๋ยวผมมาดู listing ก็ดูโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ร้านไม่ใหญ่มากนะ ร้าน 1,600 เซลล์แต่เขาลงเยอะไง ก็ลองตัดสินใจดูครับว่าจะทำตัวนี้ดีไม่ดีนะครับ โอเค เห็นไหมคริสต์มาสตัวนี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามันขายดีนะ ร้านปี 2022 เปิดมาปีกว่าๆ เนี่ยเราก็จะพอรู้ครับว่าเนี่ยคือในหมวดเนี่ยนะสินค้าตัวนี้ขายดีเขาเพิ่งลงร้านเขาไม่ใหญ่มาก เราพอสู้ได้ ถ้าเราทำในรูปแบบที่แตกต่างออกไปอะไรเงี้ยครับใช้ keyword พยายามใช้ keyword ที่มี search volume เข้ามาผสมอะไรเงี้ยครับก็พอทำได้อยู่นะฮะอย่างตัว everbee อ่ะมันเริ่มจากตัวนี้ครับ 3D Tumbler Wrap คือเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า niche เราจะเข้าอ่ะ เราจะทำอะไรใช่ไหมเราก็ search ไป ผมลอง nurse mug แล้วกันอ่ะ nurse mug sublimation เห็นไหมครับ มันจะประมาณสัก monthly search ประมาณ 30 ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อย แต่ว่าอันนี้คือมัน keyword มันเจาะมาแล้ว เราลองดูได้ครับ เลือกเป็น more recent ดูคร่าวๆก่อน อ่ะผม run เลยแล้วกัน run product analysis เลย นี้เราอยากดูว่า total sale มันเท่าไหร่เลย revenue ก็ได้ revenue เยอะสุด เห็นไหมเกี่ยวกับไอ้ที่เป็น mug จริงๆอ่ะไม่มีนะ แต่เป็นพวก PNG ที่เราก็พอจะรู้แล้วว่าถ้าเราจะทำเป็น nurse mug อ่ะอย่าไปทำ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีสินค้าขายดีในเทอมนั้นไงเราอาจจะต้องเบี่ยงไปทำอันอื่นอะไรเงี้ยเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันแบบพอที่เราจะ estimate ได้ว่านี้ที่เราจะเข้าจะทำเนี่ยคิดขึ้นมาเนี่ย มันดีไม่ดีมี demand จริงไหมอะไรเงี้ยครับกลายเป็นพวกภาพ PNG ภาพเนี่ยของ Cricut ภาพ SVG อะไรเงี้ยขายดีกว่า เป็น tumbler แบบนี้ขายดีกว่านะครับมี demand จริง มีการซื้อขายจริงนะครับไอ้ Nurse Mug เนี่ย มี search volume ก็จริงนะ แต่ว่า demand ไม่มีเห็นไหมครับสินค้าที่จะขายอะ่ะ แล้วมันแบบมีคนซื้อจริงๆอะ่ะมันแทบหาไม่ได้นะ อันนี้เห็นไหมตัวเนี้ย ก็คืออย่างที่เราอันนี้เลยครับ เป็นแบบ Tumbler Nurse Tumbler Life Nurse Life Tumbler แต่ดูดิขายไม่ได้เลย นะครับขายไม่ได้เลย แต่ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะขายได้ก็ได้นะอย่างที่ผมบอกว่า Data ไม่ตรงขนาดนั้น มันอาจจะขายได้แต่มันขายได้น้อยมากๆอะไรเงี้ยครับ 3D Funny Nurse Mug อันนี้พอขายได้อยู่แต่ว่า น้อย คือถ้าเราจะเข้าแบบ Nurse Mug อะไรเงี้ยก็ ลองพิจารณาดูว่าเราจะเข้าไม่เข้าอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะก็การใช้ everbee ก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ผมมี tool ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าก็มาแรงแล้วก็ผมใช้แล้วผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะ คือตัวนี้ครับชื่อว่า insightfactory นะ อันนี้ผมซื้อไปแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อรายปีหรือราย2ปีไม่รู้อะ ซื้อไปแล้ว กดเข้ามาก็จะน่าจะเป็นแบบนี้ ข้อดีของ insightfactory อ่ะคือถ้าเราไม่รู้ niche อ่ะ เขามีจัดมาให้เนี่ยครับ Etsy Trend ตรงเนี้ย กดที่ Etsy Trend ตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้มันมีอะไรขายดี ก็จะประมาณนี้ Christmas Thanksgiving Halloween มันก็คือช่วงนี้แหละครับ ก็แต่มันก็จะมีแบบหมวดหมู่ที่เป็น digital product มาด้วย อันเนี้ยถ้าเป็นคนสาย digital product อ่ะผมว่าจะรักตัวนี้มากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะงัดหมวดหมู่พวกนี้มาให้เราเลยเห็นปะเลือกได้สบายมากเลยครับ ว่าตอนนี้ใน Canva Template ในBusiness Planner เนี่ยมีอะไรขายดีบ้างในหมวด Journal มีอะไรขายดีบ้างนะผมกดให้ดูนะเนี่ยเห็นปะมันจะบอกเลยว่าเนี่ยกำลังแบบขายดีนะเนี่ย Hot Sale Signal this week แสดงว่ากำลังร้อนแรงเลยเนี่ยเราดูภาพรวมตลาดได้แบบเร็วมากเลยครับนะ mock up clothing เนี่ยพวกที่เป็นหมวดหมู่อะไรเงี้ยมันจัดมาให้เราดีมากเลย ผมเลยค่อนข้างแบบรู้สึกว่าเออมันเป็นแอปที่แบบหาไอเดียแปลกๆมาให้ผมเหมือนกันนะ แบบที่เราคิดไม่ถึงเนี่ยแต่ข้อเสียของมันนะครับก็คือบางทีมันทำให้เราเขวเพราะว่าเราร้านทำร้านนี้ใช่ไหมทีเนี้ยพอดีมันมีไอ้ของที่มันขายดีเด้งขึ้นมา เราไปเห็นแล้วเราก็อยากจะทำไงแต่เราบางทีเราลืมว่ามันตรงกับ niche เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตรงก็ได้อะไรเงี้ยฮะก็ต้องค่อนข้างที่จะมีสติประมาณหนึ่งนะในการดูพวกนี้เพราะมันแบบบางทีเงินมันก็ล่อตาล่อใจไงเอออย่างไรเนี่ย Senior Night Poster เนี่ยผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะว่ามันมี niche นี้อยู่อะแต่มันแบบดึงข้อมูลขึ้นมาแสดงให้ผมเห็นเนี่ยเออน่าสนใจ คืออะไรวะเนี่ย เช็คก่อน มีครับ เป็น football poster template มีแบบนี่เหรอ This my senior อย่างเงี้ยเหรอ เหรอเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย น่าสนใจอยู่ครับ เนี่ยแหละผมเลยเห็นว่าเนี่ยนี่คือจุดเด่นของ Insight Factory เลยนะ มันงัดอะไรแปลกๆขึ้นมาจนผมต้องแบบเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็เจอแบบเนี่ยเจอสินค้าที่น่าสนใจเยอะเลยอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะกลับไปนั่งดูนะเนี่ยเออดูดีเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับกีฬาอะไรพวกนี้แหละ อ๋ออันนี้ Personalized Volleyball Graduation Print ครับเนี่ยแหละครับ มันทำให้ผมค่อนข้างแบบเออผมชอบส่วนตัวนะ <laughs> ถ้าจะหาผมจะหา niche ใหม่อ่ะผมจะเนี่ยดูใน Insight Factory แล้วมันจะแบบงัดอะไรแปลกๆขึ้นมาแบบตลอดเวลา ลองดูอันนี้ Wedding Invitation Downloadable Wedding Invitation Set Passport Wedding Invite ลองตัดสินใจดูกันครับ เพราะว่า Insight Factory มันคือผมไม่แน่ใจว่ามันมีรายเดือนไหมอ่ะเหมือนก็มันมีรายเดือนแต่ค่อนข้างราคาแบบค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วก็มีราย 3 เดือนรายปีอะไรเงี้ยครับ ก็ลองเลือกได้ แต่ผมจะใช้มันในช่วงแรกในการหา niche ร้านเท่านั้น พอเราเจอแล้วเราตัดสินใจเราจะทำ niche นี้ไปแล้วเนี่ย พอหลังจากนั้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง มานั่งไล่ตามเทรนด์แหละเพราะว่าเราจะรู้ไงว่าลูกค้าเราต้องการอะไรถูกไหมถ้าเราทำร้าน niche ไปแล้วนะโอเคครับทีนี้ผมมีเวิร์กช็อปสั้นๆนะครับเป็นเวิร์กช็อปในการทำร้าน Etsy นะครับให้เป็นร้าน Demographic Niche นะครับการสร้างภาพจำให้กับลูกค้านะครับการสร้างฐานแฟนการเขียน description ให้กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจ่ายให้เราหนักขึ้นนะครับการทำหน้า thumbnail ให้ดึงดูดใจนะครับการทำภาพให้ดูเป็นธีมเดียวกันนะครับแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆนะครับที่ผมใช้มาแล้วผมลองแล้วมัน work นะครับก็จะรวบรวมอยู่ในเวิร์กช็อปที่มีระยะเวลา 5 วันนะครับผมตั้งชื่อมันว่าแคมป์ละกันเหมือนว่าเรามาแคมป์อยู่ด้วยกันเวลา 5 วันนะแต่ว่าไม่ได้ไปตั้งแคมป์ในป่าจริงๆนะก็เป็นเจอกันออนไลน์ได้นะครับก็รายละเอียดก็ดูที่ลิงก์ข้างล่างได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยก็รอติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ